นายอำเภอสัตหีบเปิดงานวันไหลพร้อมขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์มิ่งมงคลรอบเมืองให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวสรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลวันนี้นายอนุศักดิ์พิริยะอมรนายอำเภอสัตหีบเป็นประธานในการตีฆ้องเปิดงานวันไหลประเพณีสงกรานต์ซึ่งจัดขึ้นที่วัดสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะโดยมีนายสำริดแพรงามรองปลัดเทศบาลเมืองสัตหีบพันตำรวจเอกคมสันคำตุ่นแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสัตหีบนายพลธกรใคร่ครวญรองนายกอบจ.ชลบุรีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานกองทัพเรือผู้นำชุมชนประชาชนและเยาวชนเข้าร่วมงานจำนวนมากทั้งนี้ภายในงานจัดให้มีขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์มิ่งมงคลซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวสัตหีบให้ประชาชนได้สรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อความเป็นสิริมงคลนอกจากนี้ก็ยังมีขบวนรถบุพชาติที่ตกแต่งอย่างสวยงามร่วมในขบวนกลองยาวนางรำแห่รอบเมืองสัตหีบค่ะนายอนุศักดิ์พิริยะอมรนายอำเภอสัตหีบกล่าวว่าประเพณีสงกรานต์ถือเป็นประเพณีที่สืบทอดมาช้านานของชาวไทยซึ่งเทศบาลเมืองสัตหีบเล็งเห็นถึงความสำคัญจึงได้จัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ขึ้นเพื่อให้ประเพณีดีงามนี้ยังคงอยู่และสืบทอดต่อไปโดยเฉพาะการสรงน้ำพระพุทธรูปนะคะการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและการเล่นน้ำสงกรานต์อันจะนำมาซึ่งความสามัคคีรักใคร่และปรองดองกันในสังคมค่ะนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน